สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ ประเด็นที่ผมถูกถาม จากหุ้นส่วน ถามกันมาทาง inbox เยอะ นะครับว่า สภาวะเศรษฐกิจที่มันกำลังตกต่ำขนาดนี้ ซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญคือต่างประเทศเป็นหลักเพราะความขัดแย้งของมหาอำนาจ การไม่นำทองไปค้ำประกัน นะครับในธนาคารของฝั่งสหรัฐอเมริกาจนมีการพิมพ์แบงก์ออกมาเยอะแยะมากมาย นะครับจนทำให้สภาวะเศรษฐกิจในสหภาพยุโรปเนี่ย กำลังทยอยล่ม นะครับก่อนหน้านั้นก็กรีซไม่มีเงินชำระหนี้ถึงขั้นจะประกาศล้มละลายต่อมาก็ กรีซก็ประกาศพร้อมจะล้มละลายจำได้ไหมฮะ สุดท้ายก็ IMF ต้องให้โอกาส นะครับกรีซเพราะว่ากรีซเนี่ยก็อยู่ในสหภาพยุโรปด้วย นะครับก็ยอม ที่จะต่ออายุ นะครับกลยุทธ์เนี้ยตอนนั้นก็ขึงกันมาอยู่พักใหญ่ๆถ้าพังก็พังทั้งระบบ นะก็ยินยอมให้กรีซเนี่ย ผ่อนจ่ายต่อไป นะครับพอกรีซยอมผ่อนจ่ายปุ๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือ ประเทศอีก2ประเทศในสหภาพยุโรปปัจจุบัน กำลังเผชิญกับการล้มละลายของประเทศ สิ่งที่ผมเรียนท่านผู้ชมเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะ แต่มันเกิดแล้วในยุคที่เราเห็น นะครับ สิ่งเหล่านี้ มันกำลังพ่นพิษ แล้วก็กำลังหนักหน่วงเข้ามายังประเทศไทย นะครับเพราะว่าในประเทศไทยขณะนี้เราใช้ประชานิยมติดต่อกันมาหลายปี นะหลายปีมากเลยล่ะ นะครับ ตั้งแต่เราใช้ประชานิยมจริงๆในยุคแรก ตั้งแต่สมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับในยุคเงินผันในครั้งแรกใช้ประชานิยม ต่อมาก็เริ่มมาใช้ยุคชวนหลีกภัย กองทุนมิยาซาวะ นะครับในสมัยนั้นก็เอาเงินจากญี่ปุ่นมาแล้วก็เอามาทำกองทุนหมู่บ้านในกองทุนมิยาซาวะสมัยก่อน นะครับแล้วก็เข้ามาในยุคไทยรักไทย จากไทยรักไทยกันนี่ก็กองทุนหมู่บ้าน นะ30 บาทรักษาทุกโรครถไฟฟรีรถเมล์ฟรี นะครับเกิดขึ้น ก็เลยทำให้เกิดประชานิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย มายุค ยุครัฐบาลเพื่อไทยตอนนั้นก็เป็นเรื่องของจำนำข้าวก็ถูกฟ้องร้องคดียึดทรัพย์อายัดทรัพย์ มาในยุคของรัฐบาลทหาร นะครับก็ใช้ประชานิยมไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้าน30 บาทรักษาทุกโรค รถเมล์ฟรีรถไฟฟรีแจกเงินฟรี แจกเงินให้กับคนจนอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้ทั้งระบบเนี่ยก็กลับมารูปแบบเดิม นะครับ เพราะว่ามีทีมหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะชุดเดิมกับไทยรักไทยเป็นคนเดียวกัน เอามาใช้ในยุคนี้ มันก็เลยเกิดสภาวะเศรษฐกิจที่เรียกว่าตกต่ำประกอบกับสถานการณ์โลกกำลังวุ่นวายไทยใช้ประชานิยม ผมเรียนไว้ตั้งแต่ปี 2557 นะทำแบบนี้ เกิดเรื่องแน่ นะครับแล้วก็ ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2560 เนี่ยท่านผู้ชมไปดูตรวจสอบบทความของผมไว้เลยนะ ผมทิ้งไว้ใน บล็อกโอเคเนชั่นท่านไปอ่านย้อนหลังเลยผมเขียนบทความเรื่องนี้มาทั้งหมด ล่วงหน้าด้วย ตั้งปี 2557 มันจะเกิดแล้วมันจะเกิดการก่อตัวก่อตัวก่อตัวแล้วมันจะเข้าสู่สงคราม นะครับจากปัญหาเศรษฐกิจเพราะสุดท้ายการตัดสินใจเนี่ยสงครามมันต้องตัดสินใจว่าสุดท้ายต้องตัดสินใจเรื่องของสงครามเอเชียบูรพาผมเขียนหลายบทความเรื่องของสงครามเอเชียบูรพา ที่เคยเกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับที่ญี่ปุ่นจะเป็นแกนนำหลักตอนนี้ก็มีความพยายามจะใช้ญี่ปุ่นเป็นแกนนำหลักเช่นกัน นะแต่ว่าก็โดนทางสหรัฐอเมริกา ขออภัยฮะโดนทางจีน โดนทางรัสเซียกดดันไว้ ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก และมีการยิงขู่ขีปนาวุธเนี่ย ไปตกที่ทะเลญี่ปุ่นเพราะที่ผ่านมาอย่าลืมว่าญี่ปุ่นเป็นกองกำลังสำคัญในเอเชียบูรพาเลยนะในการทำสงครามในอดีตที่ผ่านมานะก็ลุกลามประเทศไทยข้ามฝั่งไปยังพม่าถ้าใครจำได้ตอนนั้นนะ ใครดูหนังจำได้เรื่องโกโบริ เนี่ยจึงเป็นที่มาอิทธิพลของญี่ปุ่นที่ถูกกดดันอยู่ณปัจจุบันจีนจำบทเรียนที่ผ่านมากดไว้ ให้เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธขู่เอาขู่เอาทำให้ญี่ปุ่นต้องมีการซ้อมรบ เตรียมลี้ภัยกันตลอดเวลาในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับ คำถามที่ถามให้ผมเล่าอดีตที่ผ่านมาในเชิงกลยุทธ์ก่อน นะครับในเชิงประวัติศาสตร์ให้ท่านผู้ชมเห็น ทีนี้มาในเชิงกลยุทธ์ในอนาคตเนี่ย สภาวะเศรษฐกิจจะฟื้นตัวเมื่อไหร่คนจะสนใจไอ้นั่นเกิดไอ้เรื่องที่ผ่านมาก็เกิดไปแล้วปัจจุบันเนี่ยเอาตัวให้รอดก่อน เมื่อไหร่คำถามมันจะฟื้นตัวเมื่อไหร่ ผมก็ยืนยันฟันธง ตุลาคม ในช่วงวันเกิดผมไม่ได้ ขึ้น จะขึ้น แต่มีเงื่อนไขนะพูดถึงในประเทศไทยนะ ในประเทศไทยนะ แต่มีเงื่อนไขนะ หลังจากการแถลงนโยบายวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 ซึ่งครบรอบการรัฐประหาร ของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยเสร็จเนี่ย รัฐบาลต้องปรับกระบวนการใหญ่ ปรับทำให้ประชาชนต้องเห็นว่าเกิดการปฏิรูป ปรับที่ให้ประชาชนต้องเห็นว่า สภาวะเศรษฐกิจทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ต้องมี2ปัจจัย3ต้องมีความเชื่อมั่นทางการเมือง จะต้องมีทีมผู้เชี่ยวชาญ3ทีมเนี่ยเข้าไปทำงานให้รัฐบาล จะเป็นก๊อกสุดท้ายละผมเรียนตรงๆนะก๊อกสุดท้าย ก๊อกนี้ก๊อกสุดท้ายเพราะว่าบริหารมา3ปี ที่ผ่านมาในปี 2549 เนี่ย ยึดอำนาจของพลเอกสนธิบุญยรัตกลินบริหารแค่1ปี แต่คราวนี้บริหารมา3ปีแล้วมันเข้าสู่ปีที่4แล้ว นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่า มันต้องแก้จุดนี้ให้ได้ประชาชนต้องมั่นใจ ทีมเศรษฐกิจเพราะทีมปัจจุบันนี้ประชาชนไม่มั่นใจ ชั้นสูงก็ไม่มั่นใจชั้นกลางก็ไม่มั่นใจชั้นล่างก็ไม่ต้องถาม นะครับเพราะชั้นสูงชั้นล่างเนี่ยจะรอเงินจากคนชั้นกลางกับคนชั้นสูง นะครับทำให้ทุกอย่างมันนิ่ง และมันต้องใช้ระยะเวลาหลังวันที่22แล้วรัฐบาลต้องตัดสินใจ ถ้าตัดสินใจถูกทาง เดินถูกทางใช้คนถูก push the right man on the right job ใช้คนให้ถูกกับงานใช้งานให้ถูกกับคนสิ่งที่ตามมาก็คือว่า มันจะเกิดการก่อตัวการก่อตัวการก่อตัวและตุลาคมเราจะเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้น แต่ ถ้าไม่ทำล่ะจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ย ว้าวเลย เศรษฐกิจโลกมันต้องใช้เวลาก่อตัวเศรษฐกิจไทยไม่ต้องถาม มันจะส่งผลในเรื่องของการเมือง คือล็อตนี้ปีสุดท้ายเนี่ยต้องแม่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ถ้าไม่แม่นปฏิรูปไม่สำเร็จ ประชาชนไม่เกิดความเชื่อมั่น เศรษฐกิจไม่มีทางดี ไม่มีทางดีเลยนะผมเรียนท่านผู้ชม คราวนี้ประชาชนโดยส่วนใหญ่ผมเรียนท่านผู้ชมให้เตรียมพร้อมตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมเตรียมพร้อมเศรษฐกิจนะเตรียมพร้อมให้ดีการสูงๆประหยัดรัดเข็มขัดแน่นๆผมย้ำนะอย่าไปหวังอะไรจากรัฐบาล แต่มาจุดสุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกคนก็เตรียมพร้อมบอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเขาไม่ปรับรัฐมนตรีปรับไม่ถูกหลักไปเอาปรับเฉพาะฝั่งครัวเรือนที่เอาพวกเดียวกันแทนว่าจะเอาคนที่ถูกที่ถูกทางมีความสามารถเข้าไปก็เอาพวกเดียวกันปรับ เขาก็ปรับเอาเฉพาะ คนที่เขารู้จักเข้าไป ที่สั่งได้ก็เลยส่งผลทำให้ 3-4 เดือนที่ผ่านมาผมเรียนได้ไงโอ้ยผมเห็นทีมการปรับการเรื่องผมปฏิรูปอะไรไม่ได้สักอย่าง จริงอย่างผมว่าไหม ปฏิรูปอะไรได้ไหมไม่ได้แม้แต่เรื่องเดียว แถมโดนร้องเรียนถือหุ้นถือครองหุ้นเกิน นะไปถือครองหุ้นของรัฐนะที่มีผลประโยชน์กับรัฐเกิน9คน นะมันก็เลยส่งผลทำให้อะไรมันสะดุดหยุดลงนะมันก็เลยไป แต่ทีนี้เราต้องให้โอกาสใช่ไหมหนทางแก้ไขมันมีนะไม่ใช่ไม่มีนะ อันนี้ที่ผมว่านี่คือในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองหนทางแก้ไขมีไหมมี นะครับเขาต้องปรับตัวและเป็นการปรับตัวครั้งสำคัญด้วย สำคัญกว่าระยะเวลา3ปีที่ผ่านมา มันจะปรับตัวยากระยะแรก ในการเข้ามามีอำนาจในวรรคยกสุดท้ายเนี่ยมันมีจังหวะแค่ปีเดียวเนี่ยปีเศษ ถ้าทำไม่ไหวต่อไม่ได้ต้อง ต่อเวลาให้เนี่ย มันจะต้องเป็นจังหวะที่เหมาะดีและเข้มข้น ผมเรียนว่าเข้มข้นนะ เข้มข้น และต้องเข้ามาแก้ปัญหาสะสางเพราะสิ่งที่ทำในเรื่องของประชานิยมปัจจุบันจะ ฟูฟ่องที่มันเริ่มฟูเลยนะมันเริ่มฟู นักวิเคราะห์นักเศรษฐกิจบอกโอ้เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ พอโดนหุ้นช็อคโป๊ะขึ้นมาโหเหนือความคาดหมายแต่สำหรับผมไม่เหนือหรอกมันมาตามเวลาเป๊ะทุกประการเลย กลางเดือนพฤษภาคม กลางเดือนเมษายน เห็นไหม พอเราจับหลักได้เราจะรู้ว่ามันเกิดเมื่อไหร่อย่างไรเวลาไหนเราจะเห็นหลักแล้วมันจะเกิดตามเวลา นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันคือสถิตินะฮะมันไม่ใช่ว่าเกิดมันมีข้ออ้างอิงได้หมดมันมีสถิติของมันเกิดขึ้นอยู่ นะครับสิ่งเหล่านี้ คือวิทยาศาสตร์จับต้องได้ไม่ใช่มโนขึ้นมามันอ้างอิงสิ่งเหล่านี้ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว นะครับอ้างอิงได้มีที่มาที่ไป นะครับไม่ใช่จินตนาการขึ้นมาแล้วอุ้ยเดามันถูกไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญมันมีเหตุและผลหลักการ กลยุทธ์ยุทธศาสตร์ยุทธการและยุทธวิธีชัดรวมเรียกว่ายุทธศิลป์มันอย่างมีศิลปะมันจะเข้าสู่กระบวนการเหล่านั้น นะครับ นั่นหมายความว่า สภาวะเศรษฐกิจจะดีในช่วงเดือนตุลาคมถ้า ในช่วงเดือนพฤษภาคมช่วงปลายเดือนพฤษภาคมรัฐบาลปรับตัวเอง ให้ถูกต้อง3ประการ เศรษฐกิจ ปฏิรูป การเมืองต้องทำ3สิ่งนี้ให้ได้ ถ้าทำ3สิ่งได้ผมฟันธงตุลาคม ฟื้นไทยฟื้นเศรษฐกิจโลกจะทรุดอยู่ก็ตาม แต่ไทยจะฟื้น มันมีเวลามัน นะครับแล้วผมก็หวังนะเราก็ผู้ชมเราก็หวังว่ารัฐบาลเขาจะทำ ในขณะที่ประชาชนคนไทยเนี่ยอย่างหนึ่งนะฮะ เราต้องทำใจเป็น2อันนะ อันหนึ่งคือเขาทำนะ ก็เราก็โชคดีด้วยแต่ถ้าเขาไม่ทำเนี่ยนะเราก็ต้องเตรียมรับสภาวะนะ สภาวะคือสภาวะเศรษฐกิจที่มันจะตกต่ำความเชื่อมั่นที่มันจะตกลงนี่เราต้องดูแลตัวเอง เพราะเราต้องดูแลครอบครัวเราด้วย ดูแลตัวเองต้องดิ้นต้องปรับกลยุทธ์นะต้องเขียนแผนกลยุทธ์ของท่านเองนะที่จะให้คงอยู่ นะครับจะไปรอหวังคน36คนอย่างเดียวไม่ได้นะ ที่เป็นคณะรัฐมนตรีไม่ได้ จะหวังกองทัพไม่ได้กองทัพไม่มีความชำนาญเรื่องของเศรษฐกิจนะ เขาทำในสิ่งที่รัฐบาลต้องสั่งให้ทำก็ทำได้แค่นั้น นะครับจึงเรียนท่านผู้ชมนะว่าสภาวะเศรษฐกิจจะฟื้นเมื่อไหร่ ถ้ารัฐบาลปรับถูกเศรษฐกิจฟื้นถ้าปรับไม่ถูกเศรษฐกิจไม่ฟื้นนี่คือคำตอบผม ถามมาก็ตอบไป แล้วก็เป็นกำลังใจนะหวังเขาจะประสบความสำเร็จเราก็ลุ้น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  แล้วเป็นกำลังใจให้เขาทำงานต่อไปประชาชนก็ตอนนี้ขาลงก็อย่าไปซ้ำเติม ให้กำลังใจ เวลาบ้านเมืองวุ่นวายมีระเบิดต่างๆ เขาก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ มาคราวนี้เป็นขาลงรัฐบาลที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2560 เป็นต้นมา ก็ต้องให้กำลังใจเขาให้เขาต่อสู้เพราะเครื่องเหล่านี้ไม่ง่าย ไม่ง่ายมันต้องใช้เวลาและต้องใช้ โอ้ยหลายปัจจัย นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่งมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้ว กดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีก2คลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ